การดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนเร่งรีบแข่งขันกันจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีศิละปะในการดำ,ำเนินชีวิตให้มีความสุขอารมณ์สบายเป็นศิลปะชั้นสูงในการดำเนินชีวิตที่มีความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาและยังเป็นสิ่งที่สามารถ ทำให้เกิดขึ้นได้ง่ายๆอย่างที่เราคาดไม่ถึงเพียงแค่เราทำใจให้หยุดนิ่งเฉยอย่างเบาๆสบายๆไว้ที่ศูนย์กลางกายภายในตัวของเราทำไปเรื่อยๆด้วยความพึงพอใจรักษาอารมณ์นี้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นไม่ช้า เราก็จะเข้าถึงอารมณ์สบายอย่างแท้จริงอันจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงภายในอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายจะทำให้พบกับความสุขที่สมบูรณ์กระทั่งได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในยะชะมานสูตรว่า ยะจะมานานังมนุษสานังปุญญะเปขานะปานินังกรตังโอปะทิกังปุญญังสังเคทินนังมหาพลังเมื่อมนุษย์ทั้งหลายผู้มีชีวิตปรารถนาบุญบูชายอยู่กระทำบุญมีอุปธิเป็นผล ทานที่ให้แล้วในสงมีผลมากพวกเราทั้งหลายเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐพราะเกิดมาในช่วงที่พระพุทธศาสนากำลังจะเริ่รลุ่งเรืองมีการขยายความรู้เรื่องกฎแห่งกรรมได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นปฏิรูปประเทศคือได้อาวาดเป็นที่สบาย บ้านเมืองก็ปราศจากศึกสงครามภัยร้ายแรงต่างๆก็เกิดขึ้นไม่บ่อยนักข้าวปลาอาหารก็อุด,ดมสมบูรณ์ไม่ลำบากในการสแสวงหาผู้คนในประเทศก็ยังมีศีลมีธรรมกันอยู่มากแต่ดูเหมือนว่าเวลาที่พวกเราติดตามข่าวสารบ้านเมืองจะพบแต่การนำเสนอ เรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำทำให้เกิดอาการวิตกกังวลหวาดระแวงภัยกันจนเกินเหตุอันที่จริงแล้วเนี่ยหลวงพ่อว่าเรื่องราวดีๆและคนดีๆในประเทศของเราเน่ยมีอยู่มากมายนะจ๊ะเพียงแต่ไม่ได้นำมาเสนอให้เป็นข่าวทั้งที่ข่าวดีๆและคนดีๆ ควรให้ความสนใจมากกว่าและใจของผู้รับข่าวสารก็จะได้เยือกเย็นและสูงขึ้นฟังเรื่องร่มร้อนก็ร้อนใจฟังเรื่องดีๆก็สดชื่นเบิกบานสบายใจเช่นมีกลุ่มคนที่รักเพื่อนร่วมโลกโดยรวมตัวกันนำพิธีเทเล่าเผาบุหรี่และตัดสินใจหักดิบ เลิกดื่มเลิกขายสุรายาเสพติดทุกชนิดอย่างเด็ดขาดมีหลายท่านเลิกสูบบุหรี่ตลอดชีวิตหลวงพ่อได้รับฟังข่าวดีเหล่านี้แทบทุกวันเลยฟังแล้วก็ปีติเบิกบานใจตามไปด้วยกิจกรรมเหล่านี้ได้จัดขึ้นทั่วประเทศแล้วนะจ๊ะเพียงแต่ไม่ค่อยได้ถูกนำมาเสนอให้เป็นข่าวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นบุคคลภายในประเทศยังถือว่ามีบุคคลเป็นที่สบายโดยเฉพาะเราได้เกิดมาในบุญญาเขตคือมีพระสงค์สาวกของพระผู้มีพภาคเจ้าให้เรามีโอกาสได้ทำบุญกันอย่างเต็มที่เพราะบ้านเมืองปราศจากศึกสงครามร้ายแรงจะไปวัดฟังธรรมก็สะดวกสบาย ขึ้นอยู่กับว่า,วาเราจะอาศัยความเป็นผู้มีโชคดีนี้เนี่ยสแสวงหาบุญให้กับตัวเราเองหรือเปล่าเกี่ยวกับการทำบุญของชาวพุทธในปัจจุบันนี้หลวงพ่อสังเกตเห็นหลายท่านได้พยายามเที่ยวแสวงหาสถานที่ทำบุญกับประสงค์ตามวัดต่างๆโดยตั้งใจว่าจะไปทำบุญกับพระสุปฏิปันโน ือผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบพอได้ยินข่าวว่ามีพระอริยเจ้าที่ไหนก็ดันด้นข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามวันข้ามคืนเพื่อจะได้ไปทำบุญกับท่านเพราะอยากได้บุญมากๆหลวงพ่อขอโนมโมทนาในกุศลเจตนาอันนี้ด้วยแต่ว่าอยากจะขอแนะนำเกี่ยวกับ การทำบุญเพิ่มเติมว่าเราควรเปิดใจให้กว้างเหมือนแม่น,น้ำที่พร้อมจะให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่มาอาบดื่มกินได้ทุกเวลาเราไม่ควรยำเพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งการถวายทานแต่ละครั้งควรตั้งกาลยาณจิตให้เป็นสังฆทานถวายเป็นของกลางแก่สง์ อย่างนี้ได้บุญมากกว่าเพราะเราไม่รู้ว่ารูบไหนท่านเป็นพระอระหันต์รูรบไหนเป็นพระอริยเจ้าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รู้ได้ยากเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามทารรกรรมิกะคระหบดีว่า ดูกรกระหาบดีท่านยังทำทานกับภิกษุสงฆ์อยู่หรือเปล่ากระหาบดีได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขาบล่องย้ายทานอยู่เป็นประจำและในการให้ทานนั้นขาบล่องให้เฉพาะในภิกษุผู้เป็นอรหันต์หรือผู้บรรลุอรหัตมรรมผักปือการอยู่ป่าเป็นวัดปู้ถือการเที่ยววินาตเป็นวัด พูดถือการนุ่งของผ้าบางสกุลเป็นวัดไม่ได้ให้กับภิกษุสงฆ์ทั่วไปพระพุทค์ทรง,งมีพุทธประสงค์จะทำความเห็นของท่านทาน,นาบดีท่านนี้ให้ตรงจึงตรัสสอนว่าดูก่อนเครือหาบดีท่านยังเป็นกระหัสบริโภคกรรมอยู่ครองเรือนนอนเบียดเสียดบุตรและภรรยา ยังทัดทรงดอกไม้ของหอมและเครื่องรูปไรยินดีทองและเงินอยู่เป็นเรื่องที่รู้ได้ยากว่าภิกษุเหล่านี้เป็นพระอระหันต์หรือเป็นผู้บรรลุอรหัตธรรมักถ้าไม่คววให้ทานเฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเพราะทานนั้นจะกลายเป็นปาติปุคลิกทาน ซึ่งมีอัน,นิสงส์น้อยกว่าการถวายทานเป็นสังฆทานดูก่อนเครือหับดีแต่แม่ภิกษุผู้ถือธุดงอยู่ป่าเป็นวัดถือผ้าบังสุกุลเป็นวัดหรือบินาบาตเลี้ยงชีพเป็นวัดยังเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวจัดพูดพล่ามมีสติเลอะเลือน ไม่มีสัมปชัญญะมีใจไม่ตั้งมัน่นมีจิตพุ่งพล่านไม่สำรวมอินทรีย์มอเป็นอย่างนี้ภิกษุรูปนั้นก็สมควรถูกตาหนิติเตียนแม้เทวดาก็ไม่สรรเสริญถ้าภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นวัดเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัว ไม่พูดพรามมีสติตั้งมัน่นมีสัมปชัญญะมีใจตั้งมัน่นมีจิตเป็นอารมณ์เป็นหนึ่งสำรมอินทรีย์มาเป็นอย่างนี้ภิกษุนั้นพึงได้รับสารเสริญทั้งจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลายตาภิกษุผู้อยู่ใกล้บ้านเป็นผู้ฟุ้งซ่าน ไม่แต่งใจประพฤติพรหมจรรย์ก็ต้องถูกตำหนิเหมือนกันส่วนมิสูตรใดแม้จะพำนักอยู่ที่วัดใกล้บ้านไม่ได้เป็นผู้บินาบาตเป็นวัดไม่ได้สมาทานทุด,ดงเขาวัดไม่ได้ถือผ้าบังสุขุลเป็นวัดแต่เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านสำรวมอินทรีย์ มีกายว่า,จาใจสะอาดบริสุทธิ์ก็สมควรได้รับการสรรเสริญภิกษุรูปนั้นเป็นทักเคนในยบุคคลอันเยี่ยมเมื่อทรงอธิบายให้เข้าใจอย่างดีแล้วก็ทรงตอกย้ำเพิ่มขึ้นไปอีกว่าดูก่อนเคลือหาปาบดีเชิญท่านทําบุญเป็นสังฆทานเถิดเมื่อท่านในสังฆทานอยู่ จิตจะเลื่อมใสผู้ใดมีจิตเรื่อมใสเมื่อตายไปแล้วก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะใน,นฟังคำแนะนำจากพระพุทธเจา้าแล้วทารุกามิกะเครือหบ,บดีก็ทำตามพุทธโอวาททุกอย่างรัละโลกแล้วก็ั้ไปสเสวยสุขในสวรรค์เห็นไหมจ๊ะ ว่าการที่จะถวายทานจำเพาะเจาะจงพระอริยเจ้าเจาะจงวิกษุผู้อยู่ป่าหรืออยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ไกลไกลจีเป็นความคิดที่ยังไม่ค่อยจะถูกต้องนักเพราะถือว่าเป็นปาติปุคลิกทานอยู่แม้จะมีเจตนาดีคืออยากได้บุญมากๆแต่ถือว่ายังไม่ถูกหลักวิชา ส่วนว่าในขณะที่เราให้ทานได้ไม่จเพาะเจาะจงอยู่นั้นโชคดีว่าได้ทำบุญถูกเนื้อนนาบุญคือทำกับผู้ได้เขาถึงไตสรณคมก็ถือว่าเป็นบุญ,ญาลาบของตัวเราดังนั้นอย่ามัวดันดนหาพระอรหันต์หรือพระสุปฏิปันโนให้เสีเวลาเลยนะจ๊ะ บางคนหาทั้งชาติก็ไม่เจอเราบุตรชนไม่สามารถร่วมรู้วาราจิตของพระอริยเจ้าได้มีแต่ผู้รู้กับผู้รู้เท่านั้นที่รู้ว่าบุคคลใดเป็นพระอรหันต์หรือเป็นพระแท้ทั้งภายนอกและภายในเอาเป็นว่าพระสงฆ์วัดไหนก็ได้ จะอยู่ป่าเป็นวัตระจะพำนักอยู่ในเมืองหรือตามต่างจังหวัดอยู่วัดหลวงหรือวัดลาดก็สามารถเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราได้หมดนั่นแหละขอเพียงเราตั้งจิตให้เป็นกลางถวายในสงฆ์ทั้งหลายรู้ตงจึงตรัสบอกท่านพระอนุนว่าดูก่อนอน,นุนเราไม่กล่าวว่า ปาติปุกิกะเลานมีผลมากกว่าสังฆทานด้วยปริยายอะไรอะไรเลยสังฆทานเป็นประมุขของผู้หวังบุญสังโฆเวยจตังมุขขังประสงค์นั่นแลเป็นประมุขของทายกผู้บูชายอยู่และประสงค์เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนั้นเราเข้าใจหลักการทำบุญโดยไม่จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดอย่างนี้แล้วในขณะที่เราให้ทานก็ทำใจให้กว้างทำใจว่าเราให้ใส่ใเอาไว้และตัวของเราเองก็ต้องทำตัวเองให้บริสุทธิ์โดยการหมั่นทำใจหยุดนิ่งให้ได้ทุกวันทำตัวทำใจ ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในกันให้ได้ทุกทุกคนนะจ๊ะแล้วเราจรึงจะได้บุญมากในที่สุดนี้หลวงพ่อขออนยพรรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญในประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพประนาม,มัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขย,ยืนยาวได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวย ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอญธรรมกายเจดีย์มณีอนันจกรวนอำนวยสุขทุกสถานปราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรมมาเธอท่านผู้เจ้า สนารวมกันสถาปนามหาธรรมกาย